ขอเจริญพรพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพเนี่ยก็ได้ออก วิดีโอของเพจสูงเนินบ้านฉันเพจสูงเนินบ้านฉันเพจนี้เป็นเพจที่ อยู่กับพุทธศาสนาเป็นการถ่ายทอดเป็นการ บันทึกบรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับงานพิธีการต่างๆเกี่ยวกับสังฆกรรมต่างๆของ สงฆ์จังหวัดนครราชสีมานี่แหละตอนแรกก็มีแค่อำเภอสูงเนินเราแต่ต่อมาก็ขยาย ขยายไปเรื่อยๆเพจนี้ก็ถือว่าเยอะมีผู้ติดตามเยอะพอสมควร ตอนแรก ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่พูดง่ายๆใกล้จะปีใหม่แล้ว ปีนี้ก็เป็นยังอยู่ในปีเก่าอยู่แต่ว่าใกล้แล้วแหละเป็นการของ การจะหมดปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อาตมาภาพ ก็จะขอพูดเกี่ยวกับหลักธรรมะในการใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้สิ่งกับเวลาแล้วก็ ชีวิตการดำรงชีวิตที่มีความสุขให้อยู่ร่วมกันในสังคมของเรา ขึ้นชื่อว่า ไม่ว่าปีใหม่ปีเก่ามันอยู่ที่เวลาคำว่าเวลาเวลานี้ มันก็เป็นอยู่ของมันอยู่แล้วมันเป็นของธรรมชาติเป็นธรรมะพูดง่ายๆธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่มันก็มีเวลาอย่างนี้แหละมีเช้ามีสายมีบ่ายมีเย็นมีค่ำ มีสว่างอ่ะ มันเป็นเรื่องของเวลาเวลาที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ มาตั้งกันเอาเองที่จริงมันมีอยู่แล้วมันเป็นปกติพูดง่ายๆ ไม่ว่าจะปีใหม่ปีเก่าเราต้องใช้ชีวิตของเราให้เป็นปกติพูดง่ายๆเป็นปกติ ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็คือมีสติมีสติมีสัมปชัญญะนี่แหละมีสติสัมปชัญญะใช้คู่กัน สติคือความระลึกได้ความระลึกได้ระลึกได้ว่าเราทำอะไรอยู่มาทำดีหรือทำชั่วทำดีหรือไม่ดีง่ายๆสตินี่คือความรู้ตัว ส่วนสัมปชัญญะเนี่ย สัมปชัญญะคือความรู้ตัวอ่ะพูดผิดไปหน่อยเมื่อกี้สติความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ความรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ เมื่อรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่เราใช้สตินี่แหละใช้สติบังคับมันอยู่ด้วยกันสองตัวนี้สติกับสัมปชัญญะต้องใช้คู่กัน มันจะขาดคำใดคำหนึ่งไม่ได้มันขาดคำใดคำหนึ่งไม่ได้ต้องใช้คู่กัน แล้วก็การที่เราจะอยู่ ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขมันใช้หลักธรรมะขององค์พระเจ้าเรานี่แหละในฐานะที่เรา เป็นชาวพุทธ หลักธรรมะก็มีหลายหลักหลักง่ายๆ ที่เราต้องใช้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็คือ สังคหะนี่แหละสังคหะสี่นี่แหละการสงเคราะห์ทำที่เป็นสงเคราะห์กันช่วยเหลือกัน มีอยู่สี่ข้อด้วยกันอย่างแรกก็คือทาน คำว่าทานนี่ก็คือการให้นะพูดง่ายๆทานเหมือนเราเข้าใจกันนี่แหละ อย่างแรกในการทำบุญทำความดีก็คือทานขั้นแรกบันไดขั้นแรก การที่เราขึ้นสู่สุดสูงสุดเนี่ยมันต้องขึ้นจากขั้นแรกก่อนแล้วค่อยก้าวขั้นที่สองที่สามที่สี่ขึ้นไป จนกว่าจะถึงขั้นที่สูงที่สุด ทานก็เช่นกัน ในการทำความดีเนี่ยเป็นขั้นแรกเลยครับการทำความดีก็คือทาน ก็คือการรู้จักให้ให้สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ให้แก่บุคคลที่ควรให้ ให้แก่บุคคลที่ควรให้ แล้วก็ให้ด้วยความเต็มใจแล้วก็ให้สิ่งที่ดีอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีไปให้เขาเออ เราใช้สิ่งไหน มีคุณภาพอย่างไรเราก็ต้องให้สิ่งนั้นแก่ผู้อื่น ไม่ใช่ว่าของเหลือใช้ของที่เสียของที่ชำรุดไปให้ผู้อื่น อย่างนั้นไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีนี่คือทานคำว่าทาน ต่อไปก็ปิยวาจาคือคำพูดคำพูดนี่แหละคำพูดของเรานี่แหละพูดกับผู้อื่นนี่แหละ คำพูดของตนของตนของเราของใครเนี่ยทุกคนต้องมีคำพูดที่เป็นปิยวาจา ไม่ใช่ว่าเราพูดคนเดียวแต่ผู้อื่นไม่พูดอ่าแต่ผู้อื่นพูดแต่ว่าเราไม่พูดเนี่ย ที่จริงสิ่งเหล่านี้ต้องกระทำทุกคนปิยวาจาคือคำพูด ปิยะก็แปลว่าที่รักแปลว่าเพราะไพเราะแปลว่าอ่อนหวานวาจาก็คือคำพูด รวมกันแล้วปิยวาจาก็แปลว่าคำพูดที่อ่อนหวานที่ไพเราะ เนี่ยการพูดการจากัน เราอย่าไปใช้คำหยาบใช้คำหยาบเรียกว่าด่าทอกันเหมือนศีลข้อที่สี่อ่ะศีลข้อที่สี่ ศีลข้อที่สี่ก็มาให้พูดเท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้ออย่างนี้ พูดเท็จก็คือพูดโกหกนั่นแหละพูดส่อเสียดก็พูดพูดประชดประชันเขา พูดประชดประชันเขา พูดเพ้อเจ้อก็คือพูดไม่มีสาระคือพูดไม่มีสาระ เขาเรียกว่า พูดเหมือนคนเมาพูดเพ้อเจ้อเหมือนคนเมาเหมือนคนขาดสติเหมือนคนบ้านี่คือสิ่งข้อที่สี่ อันนี้ตรงข้ามกับ <coughs> ตรงข้ามไปเนี่ย ปิยวาจาปิยวาจาเราคนพูดที่ไพเราะอ่อนหวานเนี่ย ไม่มีใครชอบคำพูดที่หยาบที่หยาบคายหรือว่าไม่ไพเราะเนี่ย การพูดจาอ่อนหวานแล้วก็จริงใจต่อกันไม่ใช่พูดอย่าง การกระทำอีกอย่างต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเนี่ยต้องพูดไปต้องพูดจากใจด้วยความจริงใจ นี่คือปิยวาจา แล้วก็ข้อที่สามก็คืออัตถจริยาอัตถจริยาก็คือ การช่วยเหลือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอาแรงกายเรานี่แหละอัตถะอัตตะ แต่ว่าร่างกายนี่แหละคือตัวตนของเราเนี่ยแหละตัวตนนี่แหละ เอาไปช่วยช่วยงานผู้อื่นนะใช้แรงกายใช้แรงกายถ้าไม่มีแรงทรัพย์ สามารถใช้แรงกายได้เราไม่ต้องไปกลัวหมดแรงกายเรา ทำงานเหนื่อยพักกินข้าว ทานนู้นทานนี้เดี๋ยวก็มีกำลังกลับคืนไม่ต้องไปเสียดายแรง ทำสิ่งดีๆร่วมกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในสังคมเราเนี่ย การกระทำทุกอย่างมันจะมีประโยชน์อยู่สามอย่างประโยชน์แก่เราประโยชน์แก่เรา แก่เราตัวของเราเองนี่แหละทำประโยชน์ต่างๆให้มันเกิดประโยชน์แก่ตัวเราเกิดความสุข แล้วแก่ผู้อื่นแก่ผู้อื่นนี่หมายถึงว่าผู้อยู่ใกล้ชิด อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายบ้านใกล้เรือนเคียงกันแก่ผู้อื่น แต่ถ้าแก่สังคมเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นแก่สังคม จากครอบครัวจากคนอื่นอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงก็จะเป็นตำบล เป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นประเทศเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าแก่สังคม แก่ชนหมู่มากนี่แหละคืออัตถจริยา การประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ก็คือสมานตตาสมานตตา คือความเสมอภาคการทำตนให้เสมอภาคเสมอต้นเสมอปลายพูดง่ายๆ เราทำอย่างไรทำอย่างไรทีแรกทำอย่างไรต่อต่อไปก็ทำอย่างนั้น ไม่ใช่อยากทำก็ทำไม่อยากทำขี้เกียจก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันต้องทำให้สม่ำเสมอเนี่ยเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายสมานัตตา ไม่เลือกที่รักมักที่ชังครับพูดง่ายๆการกระทำทุกอย่างมันจะมีอยู่ สามอย่างพูดง่ายๆสามอย่างเอาง่ายๆก็คือเสมอ ทำเสมอทำดีเสมอเนี่ยทำเสมอเสมอเนี่ยก็คือทำทุกครั้ง ทำทุกครั้งไม่มีหยุดไม่มีเว้นทำทุกวันทุกวันทุกวัน เป็นการสั่งสมสั่งสมความดี สั่งสมความดีการสั่งสมความดีเหมือนกับบาลี ของพระพุทธองค์ที่ตรัสว่า สุโขปุญญสะอุจโยเนี่ยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ นี่แหละทำทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยเอามาสะสมกัน นี่คือว่าทำสม่ำเสมอทำเสมอ ต่อไปทำบ่อยอย่างที่สองนี่ทำบ่อยทำบ่อยนี่อาจจะมีเว้นบ้าง อาจจะทำบ้างอาจจะทำบ่อยก็คือทำสักสามวันหยุดวันหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งมีอยู่เจ็ดวันอาจจะทำสักห้าหกวันก็หยุดวันสองวันเนี่ย เขาเรียกว่าทำบ่อยเพราะว่าหยุดน้อยหยุดแค่วันสองวัน ต่อไป ทำเป็นบางครั้งบางคราวนะบางครั้งบางคราว บางครั้งบางคราวนี้ก็คือว่า นานๆจะทำสักครั้งพูดง่ายๆนานๆจะทำสักครั้ง เขาเรียกบางครั้งบางคราว และอย่างสุดท้ายก็คือไม่ทำเลยคนประเภทนี้ไม่ทำเลยความดงความดีไม่ทำเลย เขาเรียกไม่ทำแม้แต่วันเดียวไม่มีเลยไม่มีแม้แต่ครั้ง นี่แหละมีสี่อย่างแค่นี้แหละคนเราที่มีคุณสมบัติคุณสมบัติที่ทำประจำทำสม่ำเสมอทำทุกครั้งทำบ่อยอาจจะเว้นบ้างวันสองวัน แล้วก็ทำบางครั้งบางคราวนะนานๆทำครั้งอย่างนี้แล้วก็ไม่ทำเลยนี่แหละคนเราจะมีอยู่สี่อย่างแค่นี้แหละ เพศของคนนะเพศของคนเราเพศของคนมีแค่นี้ เอาละในท้ายสุดนี้ก็ใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็ขอ อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอันไหนที่มันผ่านไปแล้วในปีเก่า ในปีใหม่ๆขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆเจริญด้วยอายุสุขะพละวนะ สุขะปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติสวัสดิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล คิดหวังสิ่งใดที่ดีที่งามที่ชอบ ประกอบด้วยหลักธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขอทุกสิ่งทุกอย่าง จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จจงทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ